สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เรามาอยู่ใน Roblox My Day นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire นะคะ โอเค คือเราไม่ค่อยจะถ่ายคลิปเล่นเกมแบบนี้เท่าไหร่นะคะ อ่ะก็เดี๋ยวหยิบปืนก่อนนะคะทุกคน อืม เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะทุกคน เราเราหาศัตรูของเราก่อนนะคะ คือทำไมเราก็ไม่ได้กดวิ่งวิ่งค้างนะ แต่มันวิ่งเองอะไหนมีศัตรูไหมศัตรูหายไปไหนหมดอะ ทุกคนเราไม่เห็นใครเลย ถ้ามันกดวิ่งค้างอีกแล้วมันเป็นไรอะ โอ้ยอีกแล้วอีกแล้วทุกคนโอ้ยเดี๋ยวเราก็ตายหรอกคือมันไม่มีใครเลยหรอ อีกแล้วเป็นไรมากปะ อุ้ยกดมันยิงได้ไงอะ ศัตรูอยู่ตรงนี้เหรอ ก็ไม่มีใครนะทุกคน แต่มันกดยิงได้ไงอะ เดี๋ยววิ่งไปดูก่อนนะคะมีใครอยู่ด้านหลังเราไหม มันเป็นไรมากปะ กดแต่วิ่งไวเนี่ย อีกแล้วอะไรกันเนี่ยคือมือไปโดนเหรอ กดวิ่งอันนี้ก็ได้มันจะได้แบบ ไม่ต้องอืม เขาเรียกไงอะไม่ต้องแบบ ใช้เพื่อนร่วมทีมเปล่า ใช่ปะใช่ปะ ใช่เพื่อนร่วมทีมเปล่า เดี๋ยวนะทุกคนใช่เพื่อนร่วมทีมไหมอะ ทำไมวิ่งไวจังเลย มันใช่เปล่าเนี่ยเฮ้ยคน ใช่เปล่าอะ แป๊บนึงนะใครอะ มองไม่ค่อยเห็นเลยอะทุกคน เสี่ยงชีวิตมาก ยังไม่รู้เลยเนี่ยเขาเป็นใคร อุ๊ยแล้วกดยิงมันเปลืองลูกกระสุน เคยมันแอบมองเราอยู่ด้านหลังปะโอ้ยอีกแล้วทุกคนเปลืองลูกกระสุนไม่ไหวอะ การที่เรามาเล่น Free Fire มันรู้สึกยากไหม อือหือ อะไรอะ ทุกคน เอาไงดี อ้าอีกแล้วมันเป็นอะไรมากปะ เดี๋ยวมันวิ่งมาอีกแล้วอะคือมันจะวิ่งทำไมก่อน เออแบบนี้แหละวิ่งเร็วดี ทุกคนเดี๋ยวนะเจอศัตรูไหมอ่ะ นั่นไง โอ๊ย โอ๊ยเจ็บนะเจ็บนะ ยิงแบบนี้ก็เจ็บนะคะ ลบกับขา ทุกคนโทษทีนะ เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวนะทุกคนอะไรกันเนี่ย แล้วไอตัวสีเหลืองๆมันอยู่ไหนอะ โอ๊ย กล้ายิงฉันนะคะ ก็ตายไปเลย ฆ่าคนอื่นเองอะ อยากจะฆ่าคนอื่นเองใช่เพื่อนร่วมทีมปะนี่ใครวะ ฮะฮะใคร แกเป็นใคร เป็นใครยิงไปก่อนเออ ใครใคร เธอเป็นใคร อ้า โอ้ยทุกคนไม่ไหวแล้วเน็ตกากมาก โอ้ยอย่ายิงไปมั่วซั่วสิคะ ใครอย่าวิ่งผ่านไปผ่านมา เดี๋ยวเราก็ไปยิงเพื่อนร่วมทีมแล้วโอ้ย อ่ะยิงให้ลูกกระสุนหมดเลย เพราะลูกอ่ะ คือทุกคนเราต้องหา เฮ้ยเราไม่มีลูกกระสุนแล้วเอาไงดี นี่ก็แล้วกันอ๋อ โอเค มันไม่มีลูกกระสุนนะทุกคน คือเราตายแน่เราปล่อยให้ตัวเองตายดีกว่าโอเคบ๊ายบาย